อยากรู้บ่ว่า เราสิไปเบิ่งภารกิจหม้องใด ภารกิจหรือว่าชาเลนจ์ประจำสัปดาห์หม้องใด บางคนเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ยังบ่รู้เนาะ หรือว่ากำลังหัดเล่นใหม่ อยากรู้ว่าต้องไปเฮ็ดชาเลนจ์ประจำสัปดาห์หม้องใด หรือว่าเข้าไปเบิ่งหม้องใดว่าเราเฮ็ดได้จักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์แล้ว นุ้ยก็สิพาไปเฮ็ดเนาะ คร่าวๆ แล้วก็ ไปแบบช้าๆเนาะสิได้เข้าใจกันง่ายๆเด้อ เข้าไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าไปเฮ็ดกันหม้องใดจ้า
หลังจากเราเปิด Facebook หน้าจอหลักของเรามาแล้วเนาะจ้ะ มันก็สิมีอันนี้เด้อนี่แดชบอร์ดนี่ช่องแดชบอร์ดเนาะจ้ะ เนี่ยเข้าไปแดชบอร์ดเลยแล้วก็ เนี่ย เราก็สิเข้ามานี่ หม้องโปรไฟล์ของเรานี่ แต่ว่าโปรไฟล์ยังเป็นสีเขียวอยู่เนาะจ้ะเนาะเราเข้าไปเบิ่งว่าแต่ละสัปดาห์ Facebook เพิ่น มอบหมายภารกิจให้เราอิหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะนี่เข้าไปเบิ่งเลยนี่ คือสัปดาห์นี้ของนุ้ยเฮ็ดสำเร็จไปแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิเข้าไปเบิ่งว่า แต่ละสัปดาห์ Facebook ให้เราเฮ็ดอิหยังแหน่ๆเนาะจ้ะเนาะนี่ ก็สิเป็นแบบนี้ อันนี้คือสำเร็จแล้ว ข้อแรกคือเราต้อง ได้ผู้ติดตามก่อนห้าสิบทับห้าสิบแล้วก็ สร้างโพสต์สาธารณะใหม่ ได้สิบห้าโพสต์เนาะจ้ะแล้วก็ สร้างคลิป เรีลสาธารณะให้ได้ครบสามโพสต์แล้วก็ ต้อง ตอบกลับคอมเมนต์หรือความคิดเห็นสามสิบหกรายการเนาะจ้ะข้อสุดท้ายคือ ได้รับการตอบโต้กับโพสต์ห้าร้อยครั้งเนาะคือเราได้ได้ตอบโต้กับหมู่ไปให้ครบห้าร้อยครั้งคือภารกิจของเราสำเร็จเนาะจ้ะเนาะนี่ อันนี้คือสำเร็จไปแล้ว สัปดาห์นี้คือสำเร็จไปแล้วผู้ใดสงสัย ตรงใดหรือว่าอิหยังก็ เข้ามาเบิ่งตรงนี้ได้เพราะว่า แต่ละสัปดาห์นี่เราต้องเฮ็ดให้มัน ครบให้มันสำเร็จเนาะ challenge แต่ละสัปดาห์ สิ่งหลักๆคือ โพสต์นี่เราโพสต์ไปได้คือครบกว่าหมู่อยู่แล้ว แต่ว่าผู้ติดตามนี่เราต้องไป ไปติดตามหมู่หรือว่าให้หมู่สิมาติดตามเราครบห้าสิบ คนต่อสัปดาห์นี่มันก็ บ่ยากเนาะถ้าเราแบบว่าไปมีปฏิสัมพันธ์กับหมู่แล้วก็ เบิ่งของหมู่แล้วก็ติดตามหมู่หรือว่า หมู่อาจสิตามเรามาจากคลิปนั้นๆจากคลิปที่เราเฮ็ดไปแล้วหมู่แบบ อั่น ถูกใจหรือว่าอยากติดตามเราเนาะจ้ะ สัปดาห์นี้เราก็สิเฮ็ดได้สำเร็จเนาะจ้ะคลิปนี้ก็ถ้าผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยนำแหน่เด้อจ้านุ้ยสิได้มาเฮ็ดคลิปใหม่ๆที่ พี่ๆเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์สงสัยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งหรือว่าสิ สอนสิบอกในสิ่งที่นุ้ยรู้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ไปก่อนจ้า